สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง โอ้ยมื้อนี้ก็ว่าสิบ่เว้าได้ครับ เรื่องที่เกิดขึ้นแต่ เกี่ยวกับสาวน้อยนะครับ ผมว่าสิบ่เว้าแล้วก็ทนบ่ได้ก็อยากบ่เว้ากับเขาแน่พอเห็นแต่ละช่องก็เว้ากันดีเหลือเกินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เห็นแต่ละช่องเนี่ยก็เว้ากันหลายคักเลยหลายคักครับพี่น้องเอ้ย เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องกับวงสาวน้อยก็เกิดหยังขึ้นเนาะไผฮู้แน่ครับเม่นมาแน่เด้อครับพี่น้อง ที่ผมเห็นก็คือเกี่ยวกับคนที่บ่ได้ไปต่อซะครับพี่น้องคนที่บ่ได้ไปต่อจั่งซี้เนาะ คนที่ บ่ได้ไปกับวงสาวน้อยจั่งซี้หรือสิไปอยู่กับ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์บ่อันนี้ก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะก็ถ้าเบิ่งเหตุการณ์ถ้าเบิ่ง มื้อหนึ่งมันก็สิมีเปิดเผยว่าสิได้ต่อหรือบ่ได้ต่อนี่ก็คงสิถ้าเบิ่งเนาะพี่น้องครับ อันนี้ก็เฮาก็มาก็บ่ได้ ติดตามไผดอกครับพี่น้องก็เฮาก็มาติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานั่นล่ะครับพี่น้องได้มาติดตามมาเบิ่งเนาะมาเบิ่งอีหล่าอันนี้ก็บังเอิญมันไปเห็นโพสต์ขึ้นมาเนาะเกี่ยวกับวงสาวน้อยคนที่เคยอยู่ในวงสาวน้อยนะครับพี่น้องอ่ะ ก็มีไผแน่ครับผมก็มีอย่างนั้นด้วยก่อนนะครับมีเขียนไว้แน่อยู่ว่ามีไผแน่เนาะครับพี่น้องนะเพราะว่าคันบ่เขียนก็บ่จำมาแล้วลืมหมดแล้วครับพี่น้อง ที่เห็นน่ะก็คือละน้อยสิเนาะก็เห็นบอกว่าบ่ได้ไปนำกับวงสาวน้อยแล้วสิเนาะก็โอ้ย เป็นคนที่แบบว่าหยังอ่ะอีหล่าสนิทอีหล่าเล่นนำอยู่ซุมื้อเนาะอีหล่าฟังคันบ่เห็นละน้อยในอีหล่าก็โอ้ยก็ ถามหาอยู่เรื่อยสิเนาะพี่น้องเนาะก็น่าก็จักสิว่าจังใดเนาะครับพี่น้องเนาะเฮาก็ไปเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะฮู้เข้าใจทุกอย่างแต่ก็มันก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่า วงเขาตัดสินใจเองเนาะเฮาบ่มีสิทธิ์เฮาก็ได้แค่เบิ่งไปซุมื้อเบิ่งไปซุมื้อนั่นล่ะครับเบิ่งไปเรื่อยๆว่าเห็นหยังที่เกิดขึ้นแน่จังซี่เนาะครับพี่น้องเนาะ ก็มีอีกคนหนึ่งก็ไดมอนด์เนี่ยครับพี่น้องไดมอนด์เนี่ยก็เห็นก็ลงก็ว่าบ่ได้ไปกับวงแล้วคือกันนี่แหละแต่สิไปวงสองบ่อันนั้นก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเบิ่งแล้วก็ ตอนหน้าที่ออกมาหน้าวงหรือว่าที่ว่าออกมาเล่นหน้าข้างหน้าหรือว่าที่เห็นที่เฮาเห็นก็มันก็บ่มีหยังเลยครับมันก็ฮ้องเพลงม่วนผมว่าม่วนสุดแล้วแหละผมที่ผมฟังนั่นเนาะ จากที่ว่าร้องกับร้องจากอีหลางสิเนาะที่เฮาชอบเบิ่งก็คือเห็นไดมอนด์น่ะขึ้นมาออกหน้าเวทีเนี่ยเล่นเนี่ยเล่นดีคักครับเล่นดีม่วน ก็บ่ฮู้คือกันว่าสาเหตุที่ออกเพราะอิหยังอันนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาก็บ่ได้อยู่คนเฮาก็บ่แม่นคนในวงคือเก่าล่ะครับพี่น้องเพราะว่าคนในวงเขาเป็นมี คนดูแลมีกรรมการมีหยังเขาตรวจสอบเขาเองเนาะเขาเบิ่งซุมื้อเขาเห็นซุมื้อในวงว่าเป็นจังไดแน่อิหยังพร้อมอิหยังบ่พร้อมสิเนาะครับ คนในวงเขาก็สิฮู้ที่สุดเนาะ พวกคนที่จัดการเนาะไอ้ที่เป็น ไผแน่นะไอ้ ไอ้ไทยแม่ปอเนี่ย ไอ้ยังไง อังเปาสิครับพี่น้องแล้วก็ไอ้ แม่เอดิไอเอดิไอ้นั่นล่ะคู่เอเนาะคู่ปอคู่เอแล้วก็ นั่นล่ะสามคนน่ะเขาก็คงคุยกันเองแล้วก็บอสโจนำเขาก็คงคุยกันเลยอยู่แล้วล่ะครับว่าไผที่สมควรไปต่อไผที่ต้องอยู่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกต่อมาก็คืออภิวัฒน์นี่ผมก็ บ่ฮู้คือกันเกิดหยังแต่ผมเห็นว่าเขาไปสมัครหมอลำไอดอลน่ะเนาะ เห็นเขาไปสมัครหมอลำไอดอลเนี่ยครับพี่น้องอาจจะเรื่องนี้มั้งครับก็เลยบ่ได้อยู่เพราะว่าเจ้าของต้องไปสมัครหมอลำไอดอลเนาะก็เลยบ่ได้มาอยู่ต่อบ่ได้มา เล่นกับ วงกับสาวน้อยต่อสิเนาะครับส่วนไอ อีกคนหนึ่งก็คือน้องปลายเนาะน้องปลายเนี่ย ผมก็ อันนี้ผมก็สงสารน้องนะครับพี่น้องเพราะว่าน้องก็อยากหาเงินซอยแม่ซอยหยังเนาะก็ยอมมาอยู่ ตั้งมา อยู่นี่มาหาเฮ็ดงานเพื่อสิจะได้เลี้ยงแม่เลี้ยง พี่น้องเนาะแต่ก็สุดท้ายเล่าก็ต้องได้ บ่ได้ไปต่อสิเนาะโอ้ผมก็คิดสงสารนะครับสงสารที่สุดผมสงสารน้องปายนะครับพี่น้องเพราะจังใดความว่าผมก็ นั่งเป็นผู้หญิงนะครับพี่น้องแต่แล้วก็ผู้หญิงเป็นคนติดต่อสู้เบิ่งแล้วเบิ่งตามที่ไปบ้านไปหยังน่ะเบิ่งแล้วก็โอ้ต่อสู้หลายเติบได้ครับพี่น้องกว่าสิได้มาเป็นหมอลำกว่าสิได้นั่นน่ะแต่สุดท้ายก็ บ่ได้ไปต่อสิเนาะมันก็ เฮาก็เว้าบ่ได้หรอกครับพี่น้องเฮาก็ได้แค่เบิ่งเนาะเฮาก็ได้แค่เบิ่งแค่เฮาก็สงสารแต่เฮาก็เบิ่งก็ได้แค่สงสารและเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าทางวงเขาตัดสินใจคัดออกเองเนาะเขาก็ เบิ่งคงสิเบิ่งว่าสาเหตุหยังก็คงสิมีของเพิ่นนั่นล่ะครับพี่น้อง เฮาก็บ่มีสิทธิ์ไปเว้าหยังเนาะเพราะว่าเฮาก็มีสิทธิ์แต่ว่า เบิ่งซุมื้อซุมื้อนั่นแหละ แล้วก็อีก คนหนึ่งก็คือเห็นอยู่ที่ว่าเคยนั่นน่ะเบิ่งๆเนี่ยก็ต้นน้ำนะครับพี่น้อง ต้นน้ำนี่ก็เห็นว่าดีว่าอันนี้ผมบ่ค่อยได้ติดตามบ่ค่อยได้เบิ่งเท่าใดต้นน้ำผมบ่ได้เป็นหยัง โอ้ยลูกเอ้ยโทรศัพท์พังเถอะ
จ้า
พังซะแล้ว แตกไหม
ไม่
ว่าไปสบายๆเด้อพี่น้อง <laughs> ก็คือเรื่องเมื่อกี้เว้าเนาะเมื่อกี้พอเห็นโทรศัพท์หลุดตกครับ ก็ว่าเรื่อง ไอ้ต้นน้ำเนาะอันนี้ก็เฮาบ่ฮู้เพราะว่าส่วนว่าเว้าอีหลีผมบ่เคยได้เบิ่งดอกเรื่องต้นน้ำผมบ่ได้เบิ่งบ่ได้หยังว่าเป็นจังไดก็นั่นน่ะก็ได้ยินข่าวเห็นโพสต์อยู่คือกันว่าก็คือสิบ่ได้อยู่ต่อเนาะบ่ได้อยู่กับสาวน้อยต่อ อีกคือกันนะครับแต่ก็บ่เป็นหยังครับเฮา มาติดตามเฮาบ่ได้ไปติดตามกับคนอื่นคนอื่นน่ะเป็นว่าเบิ่ง เบิ่งผ่านๆบ่ได้เบิ่งจริงจังเนาะครับคนที่จะเบิ่งจริงจังของเฮาคืออีหล่าอุ๋งอิ๋งของเฮาเนี่ยอีหล่าน้อยเฮาเนี่ยเนาะที่เฮามาคอยติดตามคอยเบิ่งอยู่ซุมื้อนี่ล่ะถามว่าเฮามาติดตามวงสาวน้อยเพราะไผเพราะอีหล่าอุ๋งอิ๋งคนเดียวครับพี่น้องจังได๋เฮาก็คอยเบิ่งอีหล่าคอยติดตามอีหล่าเนาะ อีหล่าไปไสก็คอยเชียร์คอยเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะเฮาจังใดเฮาก็เชียร์อีหล่าอยู่แล้วติดตามอีหล่าอยู่แล้วว่าแต่อีหล่าไปเล่นไสเฮาก็สิไปเบิ่งเนาะใครไปเบิ่งได้ก็ไปไปเบิ่งบ่ได้ก็คอยเบิ่งโทรศัพท์อยู่บ้านก็บ่เป็นหยังนะครับคอยให้กำลังใจอีหล่าเพราะอีหล่าก็สิมีไลฟ์สดอยู่เรื่อยคือมื้อนี้อีหล่าก็เพิ่งไลฟ์สดจบไปเพิ่ง bye bye กับพ่อแม่ FC พ่อพ่อแม่แม่ทุกคน นั่นแหละครับผมก็เบิ่งจบแล้วผมก็มาอัดนี่ล่ะอัดเพื่อที่ได้ เว้าน้อยนึงสักน้อยเป็น ให้มีคลิปแน่เสียหน่อยครับพี่น้องเพื่อสิได้มีคนมาติดตามมีคนมาเบิ่งเนี่ยแหละครับพี่น้อง จังใดก็ไผ วันเกิดอีหลาในวันที่13ไผได้ไปไผมีเวลาไผมีเงินก็ยินดีนำเด้อครับพี่น้องเด้อผมคงสิบ่ได้ไปแล้วครับพี่น้องผมก็คงเดี๋ยวกับลูกเนาะเพราะลูกต้องไปโรงเรียนไปหยังนี่ต้องคอยไปส่งลูก พอเปิดเทอมแล้วก็บ่มีเวลาชัดเจนครับบ่ต้องไปส่งลูก ก็คือเคยเว้านะครับพี่น้องก็เลี้ยงลูกอยู่กับลูกเนาะลูกสองคนคนใหญ่กับคนน้อยสิเนาะ ก็ต้องคนน้อยก็อายุ13ก็ต้องคอยดูแลอยู่แล้วนะครับพี่น้อง แต่คนใหญ่น่ะ ก็ยังอยู่มหาลัยปี4อยู่ ก็สู้ต่อครับเพื่อเรียนต่อเพื่อสิได้จบสิได้มีเงินเดือนมาซอยพ่อแน่พ่อก็ลำบากคือกัน จังไดกับพี่น้อง FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับซอยมาเบิ่งมาแย่งผมแน่เด้อครับพี่น้องจะได้มีคนมาติดตามให้แน่ก็มา ซอยเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดข้อความกดส่ง เลข1เลข2กับกดให้แน่เด้อครับพี่น้องเด้อกดเม่นน่ะจดเม่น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 เลยให้แน่เด้อครับเด้อจังไดก็ติดตามแท็กซี่หลงทาง Channel มื้อนี้บ่มีหยังหลายขอบคุณครับ FC สาวน้อย FC ละอุ๋งอิ๋งเข้ามาติดตามแน่เด้อครับเด้อบ๊ายบาย